สวัสดีครับ สวดมนต์พระกริ่งไพรีพินาศ หกแปด ครั้งที่ เก้าสิบ ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด บัดนี้วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นวันที่ เก้าสิบ ข้าพเจ้านาย Wanchana P431 ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นัมสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพพุตโต คุเนหิ ธรมาโน ธานิ ปรมิหิ จัตถิสติ ยาวะชีวัง อหังพุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณังคโต ปูเชมิ รัตนัตตยัง ธัมมัง จารามิ โสทินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุ สัคคโมคทัง สัคเคกาเมจรูเปสิริสิขรตเต จันตะลิเขวิมาเน ทีเปรัตเถจคาเมตรุวนะคหเน เคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชลถลวิสเม ยักขะคันทัพพนาคาติฏฐันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอยัมภทันตา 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 บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดติระตนปณามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตะสรีระจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนภูตะวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตะสุสีละทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนัตตยวหัง สัมมาสโมสริตวัตถุวิเศษภูตังอัญโญญาณยุตะคุณโยคะวะสัปปะวะตังอสุมิตยัมหิปิ ตะเถวะยถาติทันเทเอกังวินาตทิตะเรสมะสัมภะเวนะโลเกกะทาจิจะจิเลนจะปาตุภูตังคัมภีรยานวิสยังอติทุทัสสัทถัง วินยูหิปันทิตะชเนหิวิชัญญารูปังโลกัมหิเกหิจิ กถันจุปะรัพพะนิยังเกสัญจิสุถุวิธิตังคุณกายตายะ นาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิ สมุปัสสตังมนะสิสุทธปสารฐานังปุญญัตถิ กานะมะสมุตตมะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจนะมุขะสรณังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยยัง นิพพานะสัจฉิกิริยายุปนิสยถังสัมมากิเลสมะละ โสทะนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐะกุสะเลหุปะเสวะนิยังปาเนหิจาปิสรังคมะนิยะเมวะ ตัสมาหิตังติรัตนังสรณังคตัมหะ รัตตินทิวังคณะเนสุนมัสสมานาปูเชมะจาปิสะสตังสุปสันนจิตตาตัฏฐานุปาริจารยาสทารตาจะปุญเยนะตัฏฐะสุกะเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะ จะสทาปิสุวัติโหตุโยเจทะธัมมวินะยัมหิปมานะภูโตโลกุตราภิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปะนิสสะ ยะจยายะอยัมปิโหตุวัตถุทเยปริจิโตสุปสาทกาโร บทที่แปด <coughs> นะมะ <coughs> นมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหมราปกัตโทสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโต มารัสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยัง พุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสะนาถันจะวินายกันจะ ตันเตชะสะเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมตุธัมโมทโชโยวิยะตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคัง นิยานิโคธัมมะทรัสสะธารีสัทธาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปะทาลังอุปสันตทาหัง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาศเมตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปะปูปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโคจะ สวากขาตะธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมะสีละทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาศเมตุ บทที่เก้าบทสวดนโมการอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆสาปิวิสุทธสีละทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัชสะรัตนตยสสะสาธุกังนะโมโอมะกาติตัสสะ ตัสสะวัตถุตยสสปินะโมการปะภาเวนะวิคฉันตุอุปัทวา นะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมการัสสะเตเชนะ วิธิมหิโหมิเตชวา บทที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเกสุวิหรติ กปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสัตเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ อัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิ อยังโขภควาสักเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสัตเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกะเมยามะอุปสังขมิตวา ภควโตสันติเกปัจเจคาถาภาเสยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยยถาปินามะภรวาปริโสสัมมัญชิตังวา พาหังปาสาเรยะปาสาริตังวาพาหังสัมมินเชยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปรโตปตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวา เอกมันตังอัตถังสุ เอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหาอิมัง ธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตัตระภิกขโวสมาทะหังสุ จิตตังอัตโนอุชุกะมะคังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาทริยานิละขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เชตวาขีลังเชตวาปาริคังอินทขีลังโอหัจจะมะเมชา เตจะรันติสุทาวิมลาจกุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรังคตาเสนะเตคมิสันติ ปายะภูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริภูเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุ เทวตาสันนิป ติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวเหสุอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภะเหสุงเสยยะถาปิเมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะถาปิมหังเอตระหิอาจิขขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิ ขิตตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนารัสสาทุกังมนสิกะโรธะภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิยะถะภุมาตรัสสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตตาสมาหิตาปุถุสีอวสัลลีนาโลมหังสาภิสัมพโนโอทาตะมนัสสาสุทธาวิปัสสนะมนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเว ตะโต อมะตะยิ สัตถา สาวเก สาสเนระเต เทวกายา อภิกันตา เตวิชานาถาภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะรุง สุตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปะตุระหุยานัง อมนุสสานะทัสสนัง อเปเกสัตตะมัทธขุงสาสังอัฏฐสาตลิง สตังเอเกสาสานังอมนุสสานะมัทธสุง อเปเกนันตะมัทธขุง ทิสาสภาพุตาหงตัญจะสพังอภิญญายะ ววัคคิตวานะจักขุมาตโตมัตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เยโวหังกิตะยิสามิคิระหิอนุปุปโส สัตตสหัสสาวยขาภุมมากปิละวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมวตายขานานาตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายขานานาตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสลสะสหัสสายขานานัตตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานานัตตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคายโคเวปุลสานิเวสนังพินโยนังสัตตสหัสสัง ยะขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชคายโคโสภะคะสมิติงวนัง ปริมันจทิสังราชาทัสสารัตโทปสาสติคันธพานังอาธิปติ มหาราชายสสิโสพุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามาหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปะสาสติกุมพันธานังอาธิปติ มหาราชายสสิโสพุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปัสสสตินาคานังอาธิปติ มหาราชายสสิโสพุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามา มหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปะสาสติยะขานังอาธิปติ มหาราชายสสิโสพุตตาปิตัสสะภาโว อินทนามา มหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปริมัติสังทัตตารัตโตทักขิเนระวิรุณหโกปชิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทันทันละมานาอัถังสุวเนกปิละวัตเวเตสังมายาวิโนทาสะควรจานิกาสถา มายาคุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสห จันทโนกามะเสโทจะกินุมันทุนิมันทุจะปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาริจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพิรูสุริยวัชสาเอเตจัญเยจราชาโน คันธภาสะราชุชุพิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมติงวนังอัฏฐาคูนาภาษานาคาเวสาลาสะตจกา กัมพะลัสสะตราอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวัณโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนัง เยนาคราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปคิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนะมัชฌปัตตา จิตราสุปนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคราชานมาสิ สุปนโตเขมมกาสิพุทโธสันนะหาหิวาจาหิอุปวหายันตา นาคาสุปันนาสรณมกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา พาตโรวสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลคัญชามหาพิสมา อสุราธนะเวคสาเวปจิตติสุจิติจับปหาราโทนมุจิสหสทัญจะภริพุตตานัง สพเพเวโรจนามกาสันนหิตวาปริงเสนังลาหุพัทธมุปาคมุง สมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวา โสโมจะยัสสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสรากายาสพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมติงวนัง เวนทูจะเทวาสหรีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขตานิปุรคิตวา อาคูมันทวลาหากาวะสุนังวสโวเสโทสักโกปาคาปุรินทโท ทัสเสเตทัสรากายาสพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมติงวนังอัฏฐาคูสาภูเทวาชลามัคคิสิขาริวะริตกาจโรชาจะอุมาปุพะนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนจกาสุเลยยะรุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโน ทัสเสเตทัสรากายาสพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหริโยเทวาเยจะโรหิตะวาสิโน ปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสรากายา สัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโม ทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมติงวนัง สุกาครุมหาอนุนาอาคูเวคะนาสาสหโอทาตะขยหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหารักชามิสกาจะยัสสสิโนฐานะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสรากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากตกาจะยัสสสิโนสัพพิตกาลามะเสถาโชตินามาจะอาสวา นิมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรินิมิตาทัสเสเตทัสรากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวนิโน นามันวะเยนะอาคันฉุง เยจันเยสัทธิสาสหะปะวุฒชาติมะขีลังโอคะตินะมนาสวังทะเขโมคะตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุพรหมาปรมัตโตจะปุตตะอิทิมโตสะสนังคุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนังสัสสะพรหมโลกานังมหาพรหมาพิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสสิโส ทะเสถะอิสระอาหูปัจเจกวะสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสัพพมะเคมารเสนาอภิกามิปัสสะกนะหัสสะมันทยังเอถะคณหัตถะพันธะราเคนะพันธมัตุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุจิถะโกจินังอิติตัทธะมหาเสโนคณหะเสนังอเปสยิปานินาต ตัลละมาหัจจะสรังกัตวานะเพระวังยะถาปวุสโกเมโคธนะยันโตสวิจุโก ตถาโสปจุทาปติสังคุโทสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะปวัคคีตวานะจักขุมาตะโตมติสัทธาสาวเกสาเนระเต มาระเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธสาสนังวีตาราเคหิปะกะมุงเนสังโลมัมปิอินทยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ